ความรักที่มีความสุขใกล้ประตูวิวาห์เข้ามาทุกที น้ำเหนือกับคนรักของเขาภาพเขียน วาดฝันไว้ใหญ่หวังให้สิ่งดีๆทุกอย่างเกิดขึ้น แต่ผ่านไปหลังจากที่คนรักของเขาไปแจ้งข่าวให้ตาของตนฟังถึงงานแต่งงานของพวกเขา คนรักของเขาก็หายหน้าหายตาไปหลายวัน น้ำเหนือเองก็ติดต่ออะไรไม่ได้ แต่จู่ๆคนรักก็กลับมาหาเขาที่คอนโดในวันเกิด น้ำเหนือพยายามข่มความสงสัย แต่ก็มีเหตุทะเลาะที่ไม่ได้ตั้งใจบางอย่างเกิดขึ้น ทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรงอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนตลอดเจ็ดปีที่อยู่ด้วยกัน น้ำเหนือในตอนนั้นไม่เคยคิดมาก่อนว่า วันนี้วันที่เขาทะเลาะกันอย่างหนักกับคนรัก จะเป็นวันสุดท้ายในชีวิต ภาพสุดท้ายที่ชายหนุ่มจำได้ก่อนจะหมดสติ คือใบหน้าอาบน้ำตาของคนรักที่เปิดกว้างอย่างตกใจเมื่อเห็นศีรษะที่อาบเลือดของเขา น้ำเหนือจากโลกใบนี้ไปในอ้อมกอดของคนรัก เขามีสติอีกครั้งในโลกหลังความตาย เขามองผ่านความมืดมิดไม่ได้เลย สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือการเดิน เขาเดินไปข้างหน้าอย่างไม่รู้ว่านานแค่ไหน ความบังเอิญก็เกิดขึ้นทันใด น้ำเหนือก็ได้พบกับหอสมุดลึกลับที่นำพาเขาย้อนเวลากลับมายังอดีต ในตอนที่เขาเพิ่งขึ้นมัธยมปลาย